สวัสดีครับ เจอกันตอน เย็นๆนะครับ สำหรับวันที่หนึ่งครับผม มาดูแปลงปลูกข้าวกขแปดเจ็ดครับ กำลัง โผล่ให้เห็นบ้างแล้วครับผม สำหรับ ข้าวกขแปดเจ็ดนะครับ <coughs> มาดูทรงกอครับผมในการแตกกอเป็นหน้าหวานต้มนะครับผม ค่อนข้างแตกเยอะอยู่ครับ มีเห็นรวงมั่งแล้วครับ มีโผล่เห็นบ้างแล้ว สำหรับความสูงก็ไม่น่าจะเกินทั้งรวงนะครับประมาณ เมตรยี่สิบห้าครับผม ทั้งคอรวงทั้งรวงครับ แต่ดูแล้วไม่น่าจะถึงครับ ประมาณเมตร สิบนะฮะสำหรับนาปังนะครับ สำหรับนาดำนาปีก็คงประมาณร้อยยี่สิบห้าครับ ถอยนะฮะ กำลังเห็นรวงบ้างแล้วครับผม มีโผล่ขึ้นมาแล้ว หลังจากนี้ไปประมาณ สามสิบวันครับ คงต้องได้เก็บเกี่ยวครับนับวันนับวันได้ครับผม ก็คงไม่เกินนี้ฮะ สำหรับท่านใดที่สนใจครับ สำหรับข้าวกขแปดเจ็ดนะครับผม แอดไลน์เข้ามาคุยกันครับ หรือโทรก็ได้ครับผม เบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์จะแปะไว้อยู่ใต้คลิปครับ มีหญ้าหน่อยหนึ่งฮะ มีหญ้าเห็นบ้างแหลมๆนะฮะ แต่คงไม่เป็นปัญหาและอุปสรรคนะครับผม เพราะว่าข้าวมันออกรวงแล้วคงไม่มีปัญหาอะไรฮะ เพราะว่าเรา จะ เก็บเกี่ยวแล้วก็เข้าขั้นสู่ขั้น ตอนคัดเมล็ดอยู่ครับผม มีเห็นแล้วครับผมสำหรับรวงฮะ แต่ระยะ สองสาม วันจะมีฝนเข้ามาคงจะเป็นปัญหาและอุปสรรคสำหรับ ข้าวกำลังออกรวงนะฮะ แต่ดูแล้วยังยังไม่ถึง สามเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำครับในการ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ครับในการออกรวง ก็คงไม่มีปัญหาอะไรครับถ้าระยะฝนที่เข้ามาใกล้ๆระยะ สองสาม วันข้างหน้าฮะ แต่ว่าถ้าระยะอีกสิบวันข้างหน้าก็คง มีผลกระทบบ้างครับเพราะว่าการผสมเกสรก็จะลดลงนะฮะ การแตกกอสวยนะครับสำหรับข้าว หวานต้มนะครับผม ของกขแปดเจ็ดนะครับผม สนใจก็คุยกันได้ครับผม ชมบรรยากาศโดยรวมครับ มาพร้อมกับลูกชายครับวันนี้ครับ ลูกชายกำลัง นั่งดูปลาครับผม สระปลาครับผมทำสระไว้ฮะ แผนกล้อง ดูรอบๆแปลงครับผมที่ปลูกนะฮะ กำลังให้เห็นรวงแล้วครับสวยๆครับผม สำหรับใคร ที่ต้องการพันธุ์ข้าวกขแปดเจ็ด ยินดีครับผมโทรคุยกันได้ครับ หรือแชทไลน์เข้ามาครับผม เริ่มจะมีอากาศของฝนเข้ามาบ้างแล้วครับ ก็ยังดีที่ว่าข้าวยังไม่ได้แตก รวงเยอะ กลัวมันจะกระทบกับฝนจะเข้ามาครับ ถ้าระยะฝนเข้ามาใกล้สองสามวันคงไม่มีปัญหาอะไรครับผม สำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบคลิปแค่นี้ไว้ก่อนนะครับกับบรรยากาศยามเย็นนะครับผม ของวันที่หนึ่งฮะ